สวัสดีครับ ผมนพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า zx10r ฝาแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฝาแดงแล้วนะครับ รถปี 2019 นะครับ ออกห้างจดทะเบียนปี 2021 เรียกว่า 19.21 นะครับ รถสภาพใหม่กริบสภาพป้ายแดงเลยนะครับ มาครับตากล้องพามาดูรอบๆคันกัน ตัวนี้ฝาสูบจะเป็นสีแดงนะครับ ฝาเครื่องจะเป็นสีดำสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าฝาแดงครับ quick shifter จะเป็น up down ครับ มาดูรอบๆคันกัน ยางนี่ยางใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนเลย ยาง Pirelli Rosso 4ครับ มาไล่ของแต่งไปในตัวของทางเลยตำหนิไม่มีให้ดูนะครับอันนี้ไม่มีตำหนิเลย ชิวหน้าแต่งครับตุ้มกันล้มแกนล้อหน้าครับปั๊ม Brembo นี้ของเดิมโรงงานนะครับ มีกาดหม้อน้ำคอท่อนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียมโรงงานนะครับ ตัวนี้ เดิมโรงงานก็มาออกเป็นไทเทเนียมแล้ว ZX10 กันล้มฝาเกียร์กันล้มกลางนะครับ กันสะบัดเดิมโรงงานนะครับ เป็นกันสะบัด Öhlins ไฟฟ้านะครับ มาไล่มาเลยครับ นี่ถังน้ำมันมีนิดนึงครับ น่าจะโดนสะเก็ดหินตอนวิ่งออกทริปครับผม กันลายถังครับตุ้มกันล้มแกนล้อหลังฝาเกียร์ครับ spool ยก stand ไอตัวนี้จะเป็น Final Track ครับ ยางใหม่กริบเลยนะครับ Rosso 4นะครับ สายฟ้า ป้ายทะเบียนเป็นท้ายพับแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว MD นะครับ ของแท้ครับกระพริบช้าครับไฟเบรกกระพริบนะครับครับ มาท่อเป็นท่อ JP Racing นะครับ ZX10 ตรงรุ่นนะครับเลเซอร์ไทเทเนียมครับมีพักกลางอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยก็จะเป็น full ไทเทนะครับหงายกล้องลงให้ดูข้างล่างครับ เหมือนเป็นท่อ full ไทเทเลยครับเพราะคอเป็นไทเท header เป็นไทเทเดิมโรงงานอยู่แล้ว มาครับ มาฟังเสียงท่อกัน มาครับ ตากล้อง เรือนไมล์นะครับ รถเลขไมล์เพียง 21,200 กิโลแท้ๆนะครับมาครับ ตากล้องมาทางนี้นะครับ มาดูทางนี้ มาฟังเสียงท่อดู quick shift up down ทำงานยังไงนะครับตัวนี้ มาครับเหยียบไม่ได้ครับ ฟังเสียงคันนี้ โอเคเสียบไมค์หน่อย โอ้ใส่กระเป๋าเรียบร้อยเลย โอเคนะครับ ฟังเสียงสองคันแล้วความต่างเป็นไงบ้าง ตัวนี้ ตัวฝาแดงนี้ ตัวฝาแดงนี้ก็คือ มาทางนี้ครับตากล้องมึนจังเลย ตัวฝาแดงนี้ก็คือราคาก็จะอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ ออกรถจ่ายดาวเพียง 63,000 บาท จบทุกอย่างนะครับ ผ่อนเดือนละ 9,999 บาทแล้วกันเลขสวยเลยครับ ตัวนี้จะสังเกตได้นะครับ backfire ทุกเกียร์นะครับเวลาสับเกียร์ ท่อนี่ยิงทุกเม็ดเลยนะครับปึ้มปั้มปึ้มปั้มเลย และเสียง ถ้าเทียบกับเป็นท่อ slip-on ตัวนู้นเป็นไดโวตัวนู้น เสียงตัวนี้กินขาดเลยนะครับ ตัวฝาแดง รถสภาพสวยใสใหม่กิ๊บเลยนะครับใครสนใจยิงกลางมา จัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเราดันให้ทุกเคสครับ อ่ะ มาคันนี้จะเป็นรถตัวรถปี 17.18 นะครับสังเกตดูโช้คหน้าจะเป็น sub tank เป็น เป็นโชว่า sub tank เทาทั้งสองตัวนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ quickshift ไม่ up down ครับ ฝาทอง ครับผม ตัวนี้ค่าตัวเพียงแค่ 289,000 บาทนะครับ รถเลขไมล์เพียงแค่ 25,500 กิโลนะครับออกรถจ่ายดาวเพียง 38,000 บาทจบทุกอย่าง ครับ รถสวยนะครับ สีนี้ หายาก ยางเป็นยางใหม่นะครับรถตัว3โอเคครับผมไป มาดูตัวสปอร์ตวันนี้พามาดูสปอร์ตล้วนๆเลย สำหรับคนเจ้าชู้นะครับสายสปอร์ตทั้งหลาย อีก4คันแน่นๆ เป็นตัว S 1000 หมดเลยนะครับ S พันตัวนี้เป็น ABS Pro นะครับ ปี 2018.19 นะครับ ตัวนี้แต่งเต็มเลยครับ ล้อเป็นล้อ OZ ครับ รถเลขไมล์23,000 โลนะครับ ค่าตัว 589,000 บาทนะครับ เอาไปเลยครับ ยางใหม่ ยาง Battlax ล้อ OZ คาร์บอนเต็มคันครับผม ปั๊มบนปั๊มล่าง ครบจบทุกอย่าง ซื้อไปขับอย่างเดียว หรือจะไปถอดอะไหล่ขายก็ได้ได้หมด <laughs> อ่ะ คันนี้เป็น ABS Pro เหมือนกัน ปี 2018 นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ เลขไมล์25,000 คันนี้จะถูกกว่าคันนู้นอยู่100,000ความต่างก็จะอยู่ที่ของแต่งนะครับ ของแต่งคันนี้จะน้อยกว่าคันนู้น คันนู้นได้ล้อ OZ ยางใหม่ คันนี้ก็ล้อเดิมครับ ยางจะเป็นยาง Rosso 3ไอ Super Corsa นะครับ ฟังเสียงไหมฟังเสียงไหมโอเค เดี๋ยวให้ฟังเสียง ท่อนี้เป็นท่อ AR เหมือนกันนะครับ เสียงสองคันนี้จะเหมือนเหมือนกัน ครับ ไอตัว S พันนี้มันจะตัดรอบนะครับ มันไม่สามารถเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอาเสียงได้ ถ้าจะฟังเสียงแบบแน่น ๆ ก็ต้องเข้าเกียร์นะครับ เสียงมันจะเพี้ยนหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ถอดไมค์มาครับ มาที่ L8 นะครับ ค่ายซู อันนี้ L8 นี้ค่าตัวอยู่ที่ 599,000นะครับ แต่งทะลักแต่งล้น ล้อเป็นล้อ OZ เหมือนกันนะครับ สวยกิ๊บเลยของแต่งเพียบ มาทีเด็ด ตัวนี้เป็น S 1000 RR ปี 2016 นะครับ รถเลขไมล์เพียงแค่ 17,500 โลนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 700,000 บาทนะครับ ได้ไปคุ้มสุดๆ คันนี้เป็นล้อมาเชสนะครับ โอ้ ของแต่งท่านไล่นี้เดี๋ยวคลิปจะยาวประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แต่พอของแต่งทะลักล้นเลยครับ คือซื้อไปไม่มีที่จะให้ใส่นะครับ ของแต่งมาชมหน่อยรอบๆคัน ดูเองนะครับ มาเลยเดินมาเลยตากล้องเดินเลยรอบคันเลย ยาง Super Corsa ปั๊มหลังนิกเกิลไหมปักข้างเอ้ยด้วงด้วงครับครอบคลัตช์ใส กระทุ้งเป็นกล่องไม้ขีด เอาคือว่าใส่กล่องไม้ขีดนี่คือสุดแล้ว wrap ลาย M พันมานะครับ ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ เดิมมันจะเป็นสีไตรนะครับคันนี้ ปั๊มหน้า ปั๊มหน้าอะไรแล้วตัวนี้ เนี่ยครับโช้ค GFR ตัวนี้เป็นโช้คเดิมนะครับ เป็นโช้คเดิมแปลง GFR มาไม่ใช่โช้คแท้ ครับผม แต่ว่าการใช้งานคือหนึบมากปั๊มบน โอ้ ไม่คุยดีกว่า ของแต่งคันนี้เต็มซื้อไปเฉพาะของแต่งเกือบ ราคาเฉพาะของแต่งนะครับ800,000นะครับคันนี้ เราขาย เพียงแค่700,000ตัวรถ โอเค ค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้า นะ คลิปนี้ สวัสดีครับ สนใจคันไหนกิ้งก้างมา บ๊ายบาย